บผม GameDee TV นะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวกูลืมบอกท่านหนึ่งขอเบาเสียงเกมก่อน เสียงเกม โอเคนะครับ เราก็จะมารีวิว skin ของ Butterfly นะครับ ของ Wonder Wolf นะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับตัวนี้เลย skin นี้สวยมากนะครับ มันมีเอฟเฟกต์ skin ด้วยแล้วก็แต่งตัวได้ด้วย เห็นไหม ซึ่งผมมีแค่อันเดียวนะครับ คือสีส้ม ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าใส่ก็เป็นสีส้ม ซึ่งมันสวยมากนะครับ และดาบก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ดาบก็จะเปลี่ยนสีไปด้วย ก็คือ เอฟเฟกต์ก็ เขาก็จะแบบว่า เขาอันนี้คือต้องเติม9คูปองนะครับ ถึงจะได้อันนี้มานะครับ ใช่9คูปองนะฮะ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ skin สวยมากๆเลย และอีกอย่างคือเขาแจกให้เล่นด้วยนะ นี่ แจก skin นี้ skin นี้ แล้วก็ skin นี้ให้เล่นนะครับ ผมไม่รู้กี่วันนะ แต่เขาให้เล่นนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ นี่ แล้วก็นี่ครับ เขาแจกให้เล่นนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะ ก็คือเล่นได้นะครับ ก็โอเค เราก็จะมารีวิว skin Wonder Wolf นะครับ ของ Butterfly นะครับ ซึ่งนี่ตัวไหนวะ นี่ตัวนี้ โอเค แล้วก็กดทดลองไปเลยนะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะ ซึ่งผมจะ รีวิว skin เฉยๆนะ ที่ผมไม่ได้ลงคลิป2เดือนนี่คือโรงเรียนมันเปิดนะครับ แล้วคือไม่มีเวลาทำเลยนะครับ ก็แบบว่า ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้มันเสาร์อาทิตย์นะครับ เราสามารถรับ skin ได้วันที่ 23 สิงหาคมนะฮะ น่าจะวันนี้แหละ ถ้าใคร login วันอื่นก็วันไหนนั่นแหละ แต่ skin นี้มาถึงวันที่ 31 กรกฎาคม เอ้ย ไม่ใช่ดิ 31 กรกฎาคมถูกแล้ว 31 กรกฎาคม 2565 นะครับ ปีนี้นะครับ ก็คือมันมาแค่ ไม่ 2-3 อาทิตย์นี่แหละ ประมาณนี้ จากวันที่ 18 นะ ก็คือ เราก็จะเอาเงิน เวล ซึ่ง skin นี้มันมีเอฟเฟกต์ skin นะครับ คือ เดี๋ยวรอให้ไอเทนเดินมาก่อน เดินมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลอง skill นะครับ มันเดินมา เดินมาประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ครับ skill แรกก็จะประมาณนี้ โอ้สวยนะฮะ กด no cooldown นี่ skill แรก มันจะเป็นรูปหมาป่าตรงกลางครับ skill 2
ไปเลยสิคะ
ไม่เห็นนะ โอ้ skill 2เป็นวงกลมนะครับ skill ulti ก็จะ
วิ่งหางจุกตุ่ม
พุ่งแล้วก็จะมี เอฟเฟกต์น้ำข้างหน้าข้างล่าง เป็นรูป Wonder Wolf นะครับ
จ้า
โคตรสวยนะครับ ส่วนการตีธรรมดาก็ ชึบ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skin ครับ อุ้ยตายเลย อุ้ยตายเลย ซึ่งมันจะใช้ในฟาร์มป่ามันจะเพิ่ม damage ด้วยนะ น่าจะเพิ่ม damage เพราะมันแรงมากๆเดี๋ยวผมจะ reset เวล ลบของ นี่ครับ เปิดมาใช่ไหม เราจะ ตีไอ้นี่แรงขึ้นนะ แต่ผมไม่ได้เอาไอ้ skill ป่ามานะครับ
ถ้าพี่ไม่ได้ ก็ลำบากหน่อยนะ
อะไรที่ไปใช้สำหรับป่านะครับ ผมไม่ได้เอามานะครับ ซึ่ง skin นี้มันแรงมากๆนะครับ นี่แล้วก็จะเพิ่มความเร็วเดิน ด้วย โคตรดี
ได้แค่นี้เหรอ
เห็นไหมก็สวย สวยสวยสวย เห็นไหมมันสวยมากเลยนะครับ คือมันสวยมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะในกิจกรรม ของเพลงนะครับ ที่เราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้นะครับ แล้วก็จะได้อันนี้มาถาวรนะครับ โอเค การรีวิวก็จะเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมได้มาในวันที่ 23 นะครับ ก็คือวันนี้นั่นเอง ผมก็งง เอ้า ไม่เห็นต้อง ตอนแรกก็นึกว่า login 10 วันได้นะ ไปไปมา login 5 วัน แล้วเขาก็ให้อีก 5 อันนะครับ คือได้เลย งงเตอะ คือ skin สวยนะครับ นี่ skin นี้ ของ Wonder Wolf แล้วก็มีไอ้นี่ตาของ RV Day ด้วย เนี่ยเห็นไหม ตา RV Day โคตรสวยอ่ะ โอเคนะครับ ก็จะเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าอาจจะมีลงไวกว่านี้นะครับ บ๊ายบาย